เนี่ยครับพอประกอบเสร็จก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ EstLenRai สวัสดีกันเช่นเคยครับวันนี้เราอยู่กันที่นี่ ฐานรองพื้นคอมนะครับหรือฐานรองพื้นเคสนั่นเองตรา Orico นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี บี บี นะครับ cpb3 นะครับโอเคหรือภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า Computer Mainframe Bracket นั่นเองครับนั่นก็คือเป็นรองฐานยึดไว้นั่นเองนะครับ <laughs> สภาพกล่องข้างในไม่หักไม่แตกไม่บินไม่งอก็ถือว่าโชคดีแล้วครับ มาดูส่วนที่เป็นข้อมูลเฉพาะหรือสเปคกันบ้างนะครับก็จะมีตามนี้นะครับก็มีชื่อนะครับเป็นคอมพิวเตอร์ mainframe นะครับ bracket อีกครั้งหนึ่งแล้วก็โมเดลก็จะเป็น cpb3 นั่นเองครับเอ่อวัสดุเป็นแบบ ABS นะครับแล้วก็สีดำมีสี่ล้อล้อหนึ่งใช้ในการเคลื่อนที่อิสระอีกสองล้อใช้ในสามารถที่จะเป็นเบรกหรือว่าล็อกไว้นั่นเองนะครับพื้นที่นะครับก็จะเป็น สี่ร้อยหกสิบคูณสองร้อยหกสิบห้าคูณหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างครับก็เปิดแบบทางลัดเอาเลยแล้วกันก็กล่องมันมาลักษณะนี้แล้วก็ประมาณนี้ครับมีประมาณนี้ครับก็จะมีฐานนะครับฐานที่เป็นตัวหลักแล้วก็สี่ล้อนะครับปกติมันจะเปิดทางนี้ได้นะครับเนี่ยตรงหัวมันนะครับนี่นี่เปิดออกอย่างนี้เลยนะครับ ก็พอดีทางนี้มันเปิดไว้อยู่ <laughs> กล่องมันอ้ามาก็เลยใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับตามนี้เลย ครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อครับ ล้อส่วนหลังจะไม่มีตัวล็อกหรือว่าตัวเบรกไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้สองล้อนะครับส่วนนี้ก็จะเป็น อีกสองล้อข้างหน้านะครับ ก็ออกมาจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเรียกเป็นเบรกก็ถูกนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงกับว่าล็อกนะครับมันจะเป็นห้ามล้อนะครับ มันจะหมุนฝืดๆแต่ถ้าเราปลด เบรกออกมามันก็จะเป็นแบบฟรีได้ครับก็จะหมุนได้อิสระนั่นเองนะครับเอาละครับทีนี้เราจะมาใส่ล้อทั้งสี่มุมกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวให้ดีก็เริ่มจากนี่ครับเตรียมล้อออกมาจากนั้นครับให้สังเกตครับเราหันด้านไม่ให้ตรงครับมันจะมีโลโก้ Orico อยู่ตรงนี้นะครับอ่านได้อย่างนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้างหน้านั่นเองนะครับด้านหน้าของมันนะครับแล้วก็ให้เรากลับทางไปข้างหลังนำล้อนะครับที่ว่ามีตัวล็อกนะครับหรือว่าตัวเบรกอยู่เนี่ยนะ มาใส่ตรงรูนะครับเสียบเข้าไปนะครับ สังเกตดีๆนะครับตั้งให้ตรงตรงนี้ต้องตั้งให้ตรงนะครับอย่าให้ประมาณว่า ไม่เอียงไปไหนนะครับแล้วจากนั้นค่อยๆกดลงไปครับทำอย่างนี้ครับทั้งสองตัวนะครับ ให้สังเกตว่ามันจะต้องเป็นตัวที่ข้างหน้าจะต้องเป็นตัวที่มี ที่ล็อกนะครับที่ล็อกหรือว่าที่เป็นเบรกนั่นเองอ่าแต่บ้านเราจะเรียกที่ล็อกล้อนั่นเองนะครับจากนั้นก็ตามไปใส่ข้างหลังให้เสร็จนะครับตรงนี้ก็ พยายามออกแรง นิดนึงครับ นิดเดียวครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครบทั้งสี่ด้าน โอเคนะครับ เอาละครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กลับทางมันกลับคืนมานะครับ มีจุดข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ มันที่เห็นเป็นช่องบล็อกบล็อกบล็อกนั้น มันไม่มีช่องระบายลงไปนะครับ มันจะเป็นช่องตันนะครับ ถ้าใครที่อาจจะเข้าใจผิดว่ามันจะมีช่องระบายลงไป มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นช่องตันไว้เลย เอาละครับ และนี่ก็เสร็จสิ้นกันเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบครับ ต่อไปเราจะมาดูวัดขนาดดูครับ ว่าขนาดตามตรงกับข้อมูลที่บอกมาหรือไม่นะครับ โอเค มาวัดกันเลย
โอเคครับ เอาล่ะครับ นี่ก็คือการใช้งานจริงนะครับ วางเคสจริงครับ ตัวนี้จะเป็น Aerocool นะครับ Aerocool แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ วางกับ Orico ตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่คือฐานนะครับ โอเคไหม โอเค ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอ่อ ชุบ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ก็ได้นะ ระยะห่างทางข้างครับ ห่างตรงนี้เลย ผมวางตรงกลาง นี่ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ถ้าเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครมีคำถามก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปเลยได้เลย ขอขอบคุณที่กำลังใจไว้ในที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ